Lady and Gentlemen ผมน่าจะในประภาสุข และข้างหลังผมนี่ก็คือทะเล แต่ทะเลหมองนี้มันบ่คือหมองอื่นนะครับ เพราะทะเลหมองนี้มันมีดอกบัว บ้านผมเอิ้นว่า ทะเลบัวแดง
บักแดง มึงฆ่าตัวอยู่นั่นมึงสิไปวะนี่
โอ้ยพ่อเอิ้นผมว่าแต่ไหนตัว เอิ้นดงเอิ้นแดงยังงี้วัยรุ่นแซ่ง
มาเด้อบ่ไปไปก่อนนะนี่
โอ้ยทาไปไงพ่อ
เร็วนั่งดีๆ
ยามหนาวของทุกปี บ้านข่อยสิเต็มไปด้วยดอกบัวแดง บานอยู่เพอเวอร์เลยครับ และกะทะเลหมองนี้ ยังเป็นหมองหาปลาของอีพ่อข่อยนำ เจ้าหูบ่ ว่าอีพ่อข่อยน่ะ เป็นนักว่านแหมือวางอันดับหนึ่งพุ่นเด้ โด ไปเล่นสนามส่วนตัวเฮาบ่
แล้วปลาเด้
เออ ไปข้าวเดียว อีเมียบ่ด่าดอก ไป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 
เอ้ามาแล้วบ่ล่ะ ใส่ละปลาได้หลายบ่
ปลาเสียไหม เรียกเจ้าของ
ฮะ ปลาเสีย โอ้ยพ่อกับลูกซุ่มนี่ให้ไปหาปลาเฮ็ดปลาเสียกูละเงิด
เออ เดี๋ยวข่อยสิไปหาของอยู่ซุปเปอร์มาเก็บมาแทนปลาเอง
ซุปเปอร์มาร์เก็ตอีหยังของเจ้าวะ
เออเดี๋ยวก็รู้บักหำแม่ ขอเวลาแป๊บนึงเด้อไปไป
เอาสิไปไสบัดนี้เฮ็ดปลาเสียแล้วสู้สิหนีติเฮ้ยกูเศร้าสู้จักบาทซะเนาะ
ถึงแล้วซุปเปอร์มาร์เก็ต
นี่ปลาแม่นบ่
ป้าละป้านี่มีทั้งเอ็ดมีทั้งไม้และของกินอีกหลายอย่างเลยป้านี่
เออ ก็แม่นของเจ้านะ
เออหาเก็บ
ไอ้เห็นแล้วกู
ผักคานี่ใส่ทอดไข่แซ่บคัก
อีลิติ
เออ
เอ้ยเท่า
มาเถอะ
มีหยังกินแน่มื้อนี้เฮา
หลายแนวหลายแนว
เอาบักเคียขึ้นกับผักกระถิน
โอ้ยไปเก็บผัก
กินกับแก้ว
เฒ่าเบิ่งดูพุ่นน่ะลูกเฮาแหมสร้างมาเฮ็ดกินเป็นแท้พุ่นน่ะป้าด
โอ้ มันกะหาอยู่หากินเป็นคือพอมันนั่นล่ะ
คักเนาะ
โอ้ย
โอ้ยอยากกินไส้เดือนก็บ่บอก
โอ้ยเจ็บ
โอ้ย
โอ้ยขึ้นมาขึ้นมา
แอวไปฮักมาเจ้าสิว่างไหนนี่
โอ้มาฮักดอกมา
ได้นี่แม่โอ้ย
มามาลูกมา
มาไหน
บ่รู้ยอกรู้ย่ำเอามาลามา
เป็นแต่แซ่บบ่ลูกไปเฮ็ดทอดไข่มาสู่กินพุ่นน่ะ เอานั่งลูกลากินข้าวลูกก็ไปซอยพอสูตรสองคนพุ่น
สอนภาษาอังกฤษไปนะย่ำครูสอนอยู่โรงเรียนบอกแน่บ่ล่ะคาฝรั่งเขามาเที่ยว
ได้
บอกว่าได้คำไหนเนี่ยล่ะสูไปโรงเรียน
อังกฤษ
โอ้ยบอกจังสิกูก็ว่าเป็นดอกอังกฤษมันนี่ไหม
นี่แหละครับบ้านข่อย สุขใจอีหลี See you again.